ทำไมไม่ไปเรียน ดูสภาพมันนี่สีมันไม่ไปเรียนอีกแล้ว มาอยู่บ้านคนอื่นก็หาทำตัวให้มันแบบมีประโยชน์เด้อแล้วล้างออกไปเลยนะ
เออล้างเถอะหนูก็จะได้ไม่ต้องล้าง สบาย
นี่เขาเป็นอะไรเนี่ยหลายรอบแล้ว
จะอยู่เฉยๆดีออกพี่
เจอกันเอาเด้อ
ล้างไปล้างไปล้างไป
อะไร
อันนี้มันมันลองจับเปล่า
ไม่เดี๋ยวย่าก็เอาไปปิดนู่นปิดนี่อีกไง
เฮ้ยล้าง
ปล่อยไปเขากินแม่ อันนี้มันแล้วด้วย
กวนเลยไม่ใช่แล้วไอ้หลังมานี่ เอาแย่ ไอ้หลังไปกวนเขาเขาล้างจานอยู่
นั่นแหละย่า
อะไรบ้าง
นั่นนั่นก็ต่อยหนูอะย่า
ก่อน
หนูล้างอยู่มันก็บอกว่าดีแล้วมันจะได้ไม่ต้องล้างมันว่ะ
โอ้โห
มันขี้เกียจแบบนี้แหละเด้อ
โอ้โห โอ้โห
อะไรบ้าง
มาแต่งตัวเรียนเลยมึงทำไมไม่ไปเรียน
สามโมงแล้วจะเลิกเรียนแล้วพี่มือหนูไปเรียน
มานี่มานี่ ทำไมไม่ยอมไปเรียนวันจันทร์
ย่าบอกไม่ต้องไปถ้าเป็นป่วยเป็นไข้
ป่วยการเมือง
จริงแล้วอยากจะไปนู่นไปนี่แต่สภาพตัวเองดูนี่น่ะ
ทำไมไม่ยอมไปเรียนเนาะ
ย่าบอกไม่ต้องไป
ไม่เกี่ยว
ไปเรียกย่ามาคุย
หนูตื่นเช้ามาหนูไอย่าก็เลยบอกถ้าเป็นไข้
โอ้แค่ไอมันไม่สำไดหรอก
มันไม่ได้ตื่นเห็นย่าบอกว่ามันมันเพิ่งได้นอนเมื่อตอนตีสี่ตีห้าเพราะว่ามันนอนมันนอนไอนอนอยู่น้ำมูกทั้งคืนแบบฟุดฟัดฟุดฟัดอ่ะ
อ๋อป่วยจริงหรือว่าฟอร์มฟอร์มให้ย่าเห็น
ไม่ได้ฟ้องพี่
อุ้ยหลังเป็นหนองเหรอ
เป็นเบาหวาน
กินฟ้า ฟ้าทลายโจรห้าแสนไหมพี่หายแน่นอน
ฟ้าทลายโจรห้าแสน
ผสมกันฟ้าทลายโจรกับมิสลินห้าแสน ใช่ไหม
ใช่
โอ้ตั้งแต่ไอไอไม่อยู่เอาใหญ่อะ
จริง
เรียนไม่ไปแล้วก็ชอบไปแซะไอ้หมินจับปืนยิงไอ้หมินเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเขาจับทุ่ม
โอ้ไม่เอาแล้วดูหัวแตก
ไปแต่งตัวไปเรียนไป
พี่สามโมง
สามโมงก็เรียนได้ถูกปะล่ะ
ภาพดึก
จะเลิกเรียนแล้วพี่
ถ้าเกิดไปแต่งตัวไปเรียน
เรียนภาพดึก
จะเลิกเรียนแล้วพี่
ครูไม่สอนเดี๋ยวกูสอนเอง
ไป
ไปดิ
วิชาต่อสู้
ไปแต่งตัว
ไปดิ
โอ้พี่ปานนี้แหละ
ไปมานี่กูแต่งให้
แต่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึง แต่ง
พี่ไปเรียนหนังสือวันนี้เลยนะวันนี้วันจันทร์
ไปเออไปแต่งตัว
ชูมือ
เนี่ยเหรอเนี่ย
ชูมือ ชูมือขึ้น
ไปเรียน
ใส่เสื้อ
เออ
มังกร มังกรมาเนี่ย
อีกว่า
เออ
มังกรมาเนี่ย มังกรนี่กรนั่งลง
ใส่เลย ต้องตั้งใจเรียนด้วยเป็นเด็กเป็นเล็ก
เป็นเด็กเป็นเลข
ใจใจใจ ตั้งใจเรียนนะหลังไม่ไม่เอาหยุดอย่างนี้นะต่อให้ป่วยแล้วก็ต้องไปเชื่อดิเอา
ไม่ให้
ใส่ ไม่หยุดไม่เอา
วันดูดี
เอาใส่เลยเดี๋ยวมันจะทำอันนี้ เอาตายนี่พ่อเป็นแม่มึงเนี่ยเอากูจะเป็นพ่อเป็นแม่มึงละ
เสื้อต้องเอาออกนอกกางเกงเลย
เอาเอาลองเกงหลวม
ไปไปไปจักรยานไป
ลูกเสือเถื่อน
ไป
ดูดิตาอะไรก็ไม่มีไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรเลยไม่รู้เลยว่าเป็นคิดว่ายาม
ไป
<laughs> พันโล
เอาก็ตำรวจไงเคยเห็นไหมคลิปตำรวจจราจร
โอ
ที่มันไม่มียศอะไรเลยอ่ะหมวกไม่มีโลโก้คนมันไปบอกว่าเอ้าตำรวจจริงไหมเนี่ยทำไมหมวกไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีรหัสอะไรเลยมันบอกมันเพิ่งซื้อ
้
ยัง
จริง
ยังไม่ทันปาก
เดี๋ยวมันจะมีคนเม้นเออมันจะมีคนเม้นเชื่อกูจะมีคนเคยดูหมวกทำไมไม่มีรหัสอะไรเลยเออเพิ่งซื้อครับเพิ่งซื้อครับเอาแล้วทำไมไม่มียศไม่มียศตำรวจไม่มีอะไรผมจะรู้ไหมว่าสิบตีสิบโทสิบอะไรไม่ไม่มียศไม่มียศคนคนที่เขามีคือเขามี มันไม่มียศอ่ะเออต้องมีคนดูเชื่อกูดิแต่มึงไปเรียนมานี่
เหมือนยามอ่ะ
มีคาบลูกเสือก็ไม่ไปจะโดดคาบลูกเสือ
วันนี้วันจันทร์พี่
วันจันทร์เขาเรียนลูกเสือกันนะครับเขารอบเขาเขามุดปากเสือกัน
ใช่เป็นด่านเป็นด่าน
เคยมุดหรือเปล่าปากเสือ
ประเทศอะไรพี่
ประเทศไทย
มันมันต้องใส่มันมองไม่เห็นต้องต้องเอากล้องก็เอากล้องส่องทางไกลไปใช้ก่อน
เขาเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเขาเรียกว่าอะไรมุดปากเสือ
อ่า
ต่อให้มึงจะมียศใหญ่แค่ไหนมึงจะเป็นลูกนายอำเภอมึงเป็นลูกคนใหญ่คนโตแค่ไหนมึงมุดปากเสือคือชนชั้นเดียวกัน
เออ ใช่
ไปใส่รองเท้านาง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปไปไปเร็วๆเขาจะเข้าค่ายกันอยู่แล้วมึงนี่เนาะ
มันไปเข้าที่ไหนเนี่ยชลบุรีเหรอ
ไม่ได้ไปแล้วพี่เดีย
ใส่ใส่ไปใส่มา
ไม่ได้ไปได้
ค่ายลูกเสืออย่าอย่าโดนอย่างนี้มันมันเขาเรียกว่าคะแนนกิจกรรมอ่ะ
ยี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอพี่วันนี้มันที่สามนะ
มึงลูกเสือจริงไหมเนี่ย โอ้แต่งตัว
ไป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 เอาไม้มาเขาเรียกว่าไม้อะไร ไม้พองหยิบมา ไปไปไปขับไปไป
เขาพาไป
ไปเรียนเลยบ่ายสามเนี่ย
ไปเขาพาไปเรียนบ่ายสามพี่
ไปนางอย่าดื้ออย่าดื้อ
วันนี้วันอะไรวะ
อย่าดื้อน้อง
วันนี้วันจันทร์
คาบลูกเสือเขามันเป็นคาบแบบแห่งกิจกรรม
อืม
เขากิจกรรมงั้น
คะแนนเยอะด้วย
เออ
โอ้คะแนนลูกเสือนี่คือสุดยอดเลยนะ
ก่อกองไฟเป็นนะเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
เป็นนะพี่
ไปขับไปเรียนไปเรียน อย่าดื้อ ไปเลยบ่ายสามเนี่ย
มึงจะตีทำไมอ่ะ
ไปสวัสดีพ่อพี่ๆก่อน
สวัสดีพี่ตีสวัสดีพี่ปาล์มสวัสดีพี่เจมส์
เออ
ไป
ไป
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
พี่ รถขูดขา
วุ่นกับรถ
ไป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 
ไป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  ไปไป
ไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ตั้งใจเรียน
ขอตังขอตัง
เอาไว้อย่างนี้แหละดีละ
ขวานเลยเปียก
มึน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  เหนื่อยนะกูดูหน้าไอ้ปาล์มแล้วเหนื่อย
มันมันเออมันมึนแบบมึนแบบได้โล่เลยอ่ะท้อบอกพูดตรงเลยว่ะกับเด็กอย่างเงี้ยเด็กสมัยเนี้ยทำไมทำไมรุ่นเรามันแบบเออเนาะเข้าใจเลยเนาะ
เออ
พ่อแม่พ่อแม่เคยบอกว่าเวลาเราตอนเรามึนอ่ะรุ่นกูไม่เห็นเป็นอย่างนี้แต่พอมาถึงจุดเนี้ย รู้เลยอ่ะ
อืม
ว่ารุ่นกูเป็นอีกแบบหนึ่งไอ้ โอ้ย เอาไงดีวะ
เอ้า
กะปิไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
โคตรเหม็น
กุ้งบูด
มันไปยังอ่ะ
วน ไปแล้วมั้งหายไปแล้ว
แล้วถุงเท้าไม่ใส่มันอ่ะ
เฮ้ยมันมันมันยังไม่ไป
ใช่เหรอ
มันนี่
มันดักเหรอ
มันไม่ไปจริงอ่ะ
มึนเหรอ
มันอยู่หน้าเหรอ
เรียนไม่ไปใช่ไหม
โอ้ยปาล์มใจเย็นเพื่อน
เรียนไม่ไปใช่ไหม เรียนไม่ไปใช่ไหมโดดเรียนอย่างนั้นหรอโดดคาบลูกเสืออย่างนั้นหรอโดดคาบลูกเสืออย่างนั้นหรอ ทำไมไม่ไปเรียน ดูสภาพมันนี่สีมันไม่ไปเรียนอีกแล้ว
มึงจะไปไหม มึงจะไปได้ยัง มึงไปเรียนข้ามดึกอยู่นี้เลย
ไปเลย
พี่บ่ายสามแล้วมันเลิกเรียน
ไป
ลูกเลว
แล้ว
ไปเรียนคาบดึก
ไอเด็กไม่รักดี
พี่บ่ายสามแล้ว
ไปเรียนคาบดึก
ลงไปเรียนกับปีก้าขาแข็ง
ไปเรียนคาบดึก
พี่
ด่าลั่นเลยดีกว่าลุงดีกว่า
ด่ามึงด่าไม่เอาทรงเลยอะ
อ่ะ ทำไมไม่ตั้งใจเรียน
เป็นแผลเลยรู้บ้างเนี่ยเป็นรู้บ้างเนี่ย
รถเฮงซวย
อย่างเป็นไรอ่ะ
ขับแล้วซวยทุกครั้ง
ตัวไปสองแผลเลยจักรยานพี่
กูเสียวอ่ะตรงขาพับด้วย
มึงไปโดนจากไหน ไปเรียนไปเรียนไม่เป็นไร
ดูผ้าอีกพี่
เรียนได้ถึงเลือดจะเต็มห้องก็เรียนได้ ไปเร็ว
โอ้
แล้วมึงถือมัน
มึงจะฟาดมัน
กะให้มันตายเลยเหรอ
อย่าให้กูต้องฟ้องแม่มึงนะหลัง
อืม
มึงสักปลาคาร์ฟมึงเลยปลาดุกคลองเตยอ่ะ
ใช่เหรอมึงสักปลาคาร์ฟเหรอ
เต็มหลังอ่ะปลาดุกเต็มหลังอ่ะ
สั่งข้อบีหมา
เฮ้ยมันต้อง เดี๋ยวมันต้อง feel ไหนว่าสักปลาดุกเต็มหลัง
ไม่เอาทรงเลยนะแต่งตัวไม่เอาทรงเลยอ่ะไปกลับบ้านเลยงั้นนะถ้าไม่ไปเรียนแล้วก็
บ้านอยู่นี่
ก็เข้าสิ
ฮะ
มึงจะทำให้กับไอคนหนึ่งเขานำมาไปเข้าบ้าน
เร็ว
ไป
โอ้ยเจ็บละ
มึงนี่แม่ง
งั้นไม่ต้องดูดบุหรี่นะ
โอ้พี่เราไม่ดูอยู่แล้ว
ไม่จบป สาม ไม่ต้องดูดบุหรี่
แต่นี่หนูบอกห้าแล้ว
ไปเลยทำการบ้านไม่เสร็จไม่ต้องดูดบุหรี่
พี่เราไม่ได้กันบ้านน้องแต่หมดแล้ว
จะจะตายจะตายชอบชอบ
โอ้ย กัญชาเสรีกูก็ไม่ให้มึงดูดจำไว้ ต่อให้กัญชามันเสรีแล้วก็ถ้าไม่ทำการบ้านนะ
ต้องการให้ได้ยิน
อย่าดูดบุหรี่นะ มึงนี่แม่ง
กูเลยไม่ฟังไม่ฟังเลยอ่ะ
มึนที่ปะ ไม่ฟังอะไรเลยใช่ปะใจอย่างนี้ชัด ออกจากบ้านไปเถอะงั้นน่ะ
ไปไหนอะพี่
ไปไหนก็ไปเถอะ
ออกไป กลับประเทศนึงไป
ทำกระเป๋าหมุนกินดีกว่า
กระเป๋าหมุนมึงมานี่เลยมึงออกไปเลยออกไปเลยออกไปจากบ้านกูไป ไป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 
อ่ะ
แล้วจงเอาโจออกจากบ้านกูไปด้วยอยู่ตั้งแต่ยังไม่เสรีจนเขาเสรีแล้ว เขางงอ่ะไอ้ก็มันเพิ่งเสรีไม่กี่วันทำไมต้นต้นใหญ่ขนาดนั้นไปเลย
เนี่ยยังไม่เสรีเลย
ไปเลย
ไปมึงจะบักมีดไปได้ไหม
เอาไปทำไมอะ
สรุปมันทำไม
อย่าดื้อเด้อ ออกไปเลยลูกเลว ลูกเลว วันวันแม่งยำแต่เนื้อดูแต่กัญชาดูแต่บุหรี่ไปเลย
ออกไม่ได้
ไปเลยดูตั้งแต่เขายังไม่เสรีจนตอนนี้เขาเสรีแล้วไปไปไป อย่ากลับมาให้กูเห็นอีกนะดูแต่กัญชาวันๆน่ะดูแล้วก็กินดูแล้วก็กิน แม่งบวมหมดแล้ว นอนนั่นแหละไปเลยนะ
พี่ก็มองพี่ก็มอง
ไม่ต้องหันมามองไปเลย อย่าดื้อให้มากหลายว่ะ ดู ดูทั้งวันดูทั้งวี่ ดูจนปอดเขียวบาทเดียวก็ไม่ควักเนาะ มันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
ไปเลยเหรอ
ปล่อยมันปล่อยมันตัดตัดหางปล่อยกศน
<laughs> ไม่ใช่อองวัดเหรอ
ไม่ปล่อยวัดนี่ปล่อยแม่งตรงกศนนี่แหละ
โอ้
ยังจะกลับไม่เห็นหน้าอีกนะ
มันทำอะไรของมันหนูน่ะ
จะต้องให้ไอ้ด่าเว้ยคนอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยต้องเจอคนอย่างไอ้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 มัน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 ไม่อยู่บ้านนะครับตอนนี้มันมันอยู่สุราษฎร์มันไปงานศพแต่ว่าต้องให้มันเคลียร์เรื่องนะ
กระท่อมกูก็ปลูกไว้ก็เอามา กินทั้งต้นกินทั้งใบ
ไอ้ตัวปรสิต
ที่มันหนอน
ไอ้ไอ้ วาย
งานศพ
แล้วมึงถอดเสื้อทำงานศพ
เจ้าภาพไง
อ๋อเจ้าภาพมึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าภาพมึงจะทำอะไรก็ได้
ชิวไงชิว
มึงด้วยนั่งกูไล่มันออกจากบ้านแล้วนะ ดูแต่กัญชาดูจนปอดเขียวบาทเดียวก็ไม่ควัก
เอาดีๆ
จริง
แล้วมันเป็นอะไรมันอะไร
เพิ่งมาดูเพิ่งมาดูต้นกระท่อมมันเนี่ยเขาให้เขาให้เคี้ยวใบกัดรากขาดเลยอะ
มันกินกะตายเลยมั้งน่ะ
ไปไป แล้วไม่ต้องมามักบักมี่บ้านกูนะ
แล้วไล่มันเลยเหรอ
ไม่งานศพมึงสำรวมมึงทำอะไรให้มันดีๆหน่อยไอ้เอ้ย
ไม่มีคนมีแต่ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องก็เกรงใจเขาบ้าง
เกรงใจคนอื่นเขาบ้างอ่ะดูงานศพดูงานศพเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูงานศพถอดเสื้ออยู่ในงานศพ
อืม อืม
ไม่สงถ้าเกิดถ้าไม่สงสารใครก็สงสารจมูกเขาบ้างเหม็น
น้ำมึงอาบเรื่องไหนสภาพผมยังไปทะ ใช่เหรอวะทำไมดำอย่างนั้นน่ะ
อาบสองรอบได้ไม่ร้อน
วางเลยแล้วกันอาบสองรอบ ไปไหมไอ้เนี้ยผมผมพยายามจะด่าให้ชาวบ้านเขาได้ยินเขาจะได้รู้ว่าอ้าวนี่ตัวอันตราย
อืม
จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เหนื่อยก็ดีแล้ว อยู่บ้านกูให้กินข้าวเสือกแดกหม้อข้าว เปลี่ยนกี่ใบละหม้อข้าวอ่ะ
เปลี่ยนในทุกอาทิตย์อ่ะ
สันดานนี่เสียจริงๆ พอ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 เอื้อมเอื้อม จะออกไปจากบริเวณบ้านกูได้ยัง พาสปอร์ตมีหรือเปล่า มันเถียงว่ามันย้อน
ยอกย้อนนี่หว่า
มันยอกย้อนอ่ะ
อืม
พ่อเป็นพระเอกลิเกเหรอ เดี๋ยวกูจะยิงแบบโทนโทนพาเลยมึง ยิงแม่งแบบโทนปังพาเลย
นอนนั่นนะมึงอ่ะคืนนั้นอ่ะ เออคืนนี้
ไม่แล้วตีทำอะไร
แต่งยอด ไม่หนอนแม่งกินดูดิทุกคน หนอนเลยละเอ้ยเหมือนรอยฟันคนเลยว่ะ
ไอ้ไอ้หรือเปล่า
กิน เคี้ยวสดอย่างนี้เลยนะ
อืม จากต้นอ่ะ
ก็เขาบอกห้ามเด็ดมันก็เลยกินคาต้น
ปาดคักแต่ว่าดูอะ
เออรอย
รอยฟันเลย
เออว่ะทำไมเป็นงั้นนะ